สวัสดีครับพันลุงวิถีบ้านดอนครับ
สวัสดีครับบ้านหมูทีมรอนครับ
<laughs> สวัสดีครับพ่อจะตัวอมไว้วิถีบ้านดอนครับพี่น้อง มือนี้พาทีมงานมาหาอยู่หากินคือเขาครับ
ครับพี่น้อง
ใส่ลั่นพี่น้องใส่ลั่นนี่
โอ้
เจ้าอันลั่น
10 กว่า10 กว่า
18คือ19นี่แหละครับ
โอ้เกือบยี่พี่น้องเกือบยี่ ลงทงลงทามาน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละพี่น้อง เขากำลังเขียวครับ ใส่ลั่นล่องเมืองมันเป็นไหน
<laughs>
ปลาไหลพี่น้องปลาไหลเอียน <laughs> รอติดตามครับไป
ไป
พ่อลุงมีแนวนำเสนอครับ
นี่ครับนี่ บักหอยครับใส่ขี้ตม
แม่เหม็นตามดังเลย
กินดีป่ะ
กินดี
ไม่กินป่ะพี่น้อง
ไว้ขนาดบ่ต้องเปิดว่างั้นผมได้กินห่วยเลยว่างั้น ไปพี่น้องถ้า ติดตามครับ ไปเฮาไปใส่ พี่น้อง น้ำเขียนแข็งครับ สร้างหินแห่ครับสร้างนี่ เป็นไหนพันหมู เป็นตะได้เกิดบ่
นี่ตัวบ่พุกครับ
<laughs>
สั่งหินแห่สั่งแก่นพวดหน้าหมูตัวมี
โอ้ยได้เกิดบ่เป็นใส่สามสองบางพอละ
เรียบร้อยแล้วครับถือว่าบู หน้าหมูตัวมีครับนี่ทั้งโคก
โอ้ย บ่คือว่ะ สองบางพอ วุก สามีมันจะได้เกิดอยู่พี่น้องกินกี่ต้มห่วยๆครับ
โอ้น้ำพอดีเลย
ทางนี้บ่ถือก็วิ่งคำถือว่าแล้วเด้อ
นี่น้ำบ่สั่งจอยมีสิ
ใช้ไปเรื่อยๆพี่น้อง ใกล้ที่มืดแล้วครับ
เอา นี่แล้ว ได้เกิด สางนี่มีตัวแท้ครับสางนี่ท่านไหนก็ถือครับสางนี่
นี่
ไป
คันบ่ถือนี่ตอนหำ
ตอนทำผ้าลุงเลย
พันลงอ่ะ <laughs> ลุ้นกันพี่น้อง
ปลามันคือพี่เท่าเนาะบาดนี้เนาะ มีเท่าเหรอเด้อพี่น้องเอ้ยสิได้อมบ่นี่ ไม่รู้ดีตัว ไม่รู้คือไม่ดีตัวจน
เอ๋ว่าหัวของปลาเนาะ
โอเค ห่วยเอาเท่าเวลาเดี๋ยวพวกได้กินหลับเท่าไหร่
<laughs> ไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลมพอปันนี่ยังครับ สร้างนี่มีหอดเท่า
<laughs>
FC ผู้ใดไอ้มักลาบเท่ามาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มีหอดเท่าครับนี่ ลมขนาด
โอ้
อัศจรรย์ ไป มือเศร้ามายามกันครับพี่น้อง ไซลั่นเนี่ยมันบริมายามกลางคืนเด้ ต้องมืออื่นเศร้าทีเดียวครับ ไปขออนุญาตใส่เห็นเบิดครับ
เอาครับพี่น้อง พามายามปลาไหลมาเนี่ย มันสิหมานบ่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แจ้งจางปังแล้ว
ไป
มากับพันหมูครับ
แต่เว้นเก็บออกพี่น้อง เอ้ย
มาพ่อตามกันมาหันเพิ่นมาใส่คือกัน สิหมานบ่บุ
<laughs> เว้ย
โอ้ย
เลี้ยวซาด ว่าได้เกิดพี่น้อง
มิดซีรีพี่น้องเอ้ย เออวะ
เฮ้ยล่ะพันหมูว่าเขอพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่
โอ้ยนี่สงสัย เพิ่น มากลางมองเพิ่นจามเท่าไหร่บุญนี่พี่น้องเอ้ย น่ะแม่นนี่ดี บ่ฟังไหม
ตัวใหญ่ครับนี่ เขือ
เขือหยังเขือบัง
คือมัน เฮ้ย ได้แล้วพี่น้อง ว่ามันสิว่าหมานนะแม่ ถืออยู่ บ่ได้เกิด
บ่
ใส่
บ่นั่น
แม่นบ่บ่หอยตี
ปลาไหลเฮาเนาะ
เบิ่งอีกอย่างต่อไปพี่น้องเอ้ย
บ่หมานบ่หมาน ต่างหินแฮมีปลาไหลบ่
<laughs> อย่าว่าสั่งกันบ่เป็นตาถือคักๆ
ไม่เกิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
น้ำไม่อีกต่างหาก
น้ำสูงหัวดันใส่ได้จังได๋
<laughs> ว่ามันหนักแล้ววะ หนักแล้วดักจม
ปลาไหลบ่
เฮ้ยบ่อนอยู่ ว่าหั่นน่ะมีตัว แท้ๆ ไปพันหมู <laughs> บ่มันละท้อแท้เลย
มีปลาไหลนี่ดอกเอามีปลาไหลเอาสาวนี่เอา
ก็ได้เกิด
บ่ได้เกิด
การเห็นเฮียแต่ก่อนมุ้ยปลาไหลแล้ว ลูกพามาใส่เป็นไหนโอ้
เฮ้ย อย่า
<laughs> มีอ่ะเนี่ย
ถึงเด้อพี่น้อง
เออ
ใช่ล่ะ
ถึงเด้อ
ถือว่ายังตัวน้อยทำนิ้วโป้ง
เอาดีกว่ามาถึงเลยครับ
ถ้านิ้วโป้นี่ไหมปลาไหลไหม
ถือยุติ
ถึงเด้อครับนี่ถึงเด้อครับ
เอา เออถือซื้อหลัง แต่ว่าตัวซ้ำนี่โป้พี่น้อง
เห็นว่าพันหมูว่าบ่มีปลาไหลอ่ะ
เออนี่สองตัวสามตัว แล้วตัวน้อยๆหนึ่ง
เอาไม่ใช่ละ
ได้อ้อมอยู่ดอกเว้ย เห็นว่าอะไร ไปไหน
ฟังนี่ว่า โอ้ยไม่
เอาพี่น้องเดินดีฟ้า มาเทบางเบิ้งครับผม
มองนี่บ่มีครับ
รับชมเลยครับ
พี่น้อง
<laughs>
ได้อ้อมได้อ้อมมือนี่ <laughs> ได้อ้อมก็ได้อมคือเขาแหละครับ
เนี่ย
บ่หมานบ่หมานมื้อนี้
เบิ้ง เบิ้งครับ
ผมว่ามันบักเขือแล้วตัวนี้นั่น
โอ้ตาย
โอ้ยตาย
แม่ขี้โผ กินอย่างบุนี่กินบักหอยหรอวะ หนึ่งแต้มพี่น้อง
ตายครับ บ่หมานพี่น้องมื้อนี้บ่หมานเด้อนี่
มาครับพ่อหนู
มื้อนี้บ่หมาน
จักตัว
โอ้โห
ลูกมันครับ บ่หมานมื้อนี้บ่หมานอีหลี
โอ้ยปล่อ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 ยหน่อยๆซ้ำนี่
เอาไปเลี้ยง
เอาไปปล่อยสั่ง
ปล่อยไปปล่อยสวนปล่อยสวน
ปล่อยลงบ่อหอยเชอรี่เขาเพียง
ปล่อยเลย
มื้อนี้บ่หมานครับบ่หมานพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่ตัวหนึงบักเขือครับนี่
มา
ใหญ่แท้ตัวนี้
ใส่ดูโพด
โอ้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 
มาพ่อ
นี่ครับตัวหนึ่ง
มาพ่ออันผู้ใส่ปลาไหลน้ำกัน
แม่
มันคือตายมันกลับบ่ได้อะ
ตัวเดียวโคโล
แต่เราไม่ได้ต้ม
เอาไปข้อหักเลย
ได้ต้มอยู่
ใส่
นี่ตัวนึงอ่ะถือ
<laughs> เอ้ย
ปลาหมูว่าปลาดุกดิ
โอ้
โอ้
ยอดปลาดุก
เขาฮอดปลาดุกเนี่ย สูตรเด็ดอ่ะ
เอ้ย ถือว่าหมันพี่น้อง
ได้อ้อมได้อ้อม
ได้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ บ่ปานใด
นี่นะครับว่าถือครับคนใส่ดูครับ
มาตำกันกับเพิ่นใส่โยหัน
นี่ละไปอย่างที่อ้อมพอดีเลยนี่ตัวนี้ใหญ่อยู่นี่ อ้อมให้ปลาดุกความรดนี่
เอ้ยพี่น้อง
ปลาดุกอะ
บ่ปานใด
เอา
โอ้เงี้ยไหมเสียดายจัง
ไม่ได้อยู่ได้กินครับ
ใช่ละทงเงี้ยไหม
เดี๋ยว
เอาพี่น้องครับ บ่ได้ปานไหนครับ บ่ได้โอมมือนี่บ่ได้โอม
บ่ถือครับบ่ถือ
ได้อ้อมอยู่ครับได้อ้อมมือนี่เอาแต่อ้อมก็พอบ่ต้องโอมดอก
ไปครับพี่น้องไปกลับเฮา
กลับบ้านเลยครับ
บ่ถือดอกบ่นี่ครับได้3-4ตัว เขาเจ้ามาใส่ก่อนครับ
ใส่สับกันโยหันบ่เห็นบั้งลันเพิ่นซะแล้ว เอาครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อกดติดตามให้น้ำแน่ ยกโป้แถมก้อยให้น้ำเด้อครับเด้อ มืออื่นให้มันหมาเด้อครับเด้อมืออื่นน่ะสวัสดีครับ
มือนี้ เรียกออกมือนี้
นี่โอ้ยลืมมือโอ้ย
เอ้ ย
<laughs> มือนี้ครับมือนี้ท่านน่ะ ถึงเลข3ตัวเด้อพี่น้องเอ้ย